สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษคิ๊กอ๊อฟตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยยกตำบลนิคมพัฒนาอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนำร่องก่อนขยายให้ครบ ยี่สิบสอง ตำบลทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอ นายสุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติตำบลนิคมพัฒนาอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานลงนามทุกภาคส่วนราชการและภาคีเครือข่ายระดับอำเภอระดับตำบลภายใต้หลักบวรเดินหน้าคิกออฟยกตำบลนิคมพัฒนาอำเภอขุขันธ์นำร่องเป็นตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก่อนขยายผลให้ครบ ยี่สิบสอง ตำบลทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอต่อไป การสร้างตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยใช้พื้นที่ตำบลเป็นฐานการพัฒนาภายใต้กลไกเครือข่ายผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับตำบลและกลไกภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อนทั้งภาครัฐภาควิชาการภาคศาสนาภาคประชาชนภาคเอกชนภาคประชาสังคมตลอดจนภาคสื่อมวลชนเดินหน้าดำเนินการสู่เป้าหมาย ยี่สิบสอง ตำบล เพื่อพัฒนาให้เป็นตำบลเข้มแข็งสามมิติสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนภายใต้การบริหารจัดการชุมชนโดยชุมชนเพื่อให้เป็นตำบลเข้มแข็งซึ่งจังหวัดศรีสะเกษโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษได้คัดเลือกตำบลนิคมพัฒนาอำเภอขุขันธ์เป็นจุดคิกออฟขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยจัดเวทีสร้างการรับรู้และจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับตำบลเป้าหมายและหน่วยงานภาคีเครือข่ายพร้อมร่วมกันมอบสิ่งของจากการนุ่งผ้าไทยใส่บาตรเพื่อช่วยเหลือครัวเรือนเปราะบางตาม ที พี แมป จำนวน ยี่สิบ รายและประสานพลังปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารตามแนวทางทางนี้มีผลผู้คนรักกันโดยทุกภาคส่วนในพื้นที่ต่างร่วมกันขับเคลื่อนพัฒนาไปสู่การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ที่เป็นรูปธรรมและสามารถตอบสนองการแก้ไขปัญหาหรือความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง วัชรพงษ์อิ่มทองสุขถ่ายภาพกิตภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน